10 บาทติ
ผู้หนึ่งถ่ายวิดีโอผู้หนึ่งถามหวย 24 10 บาทบ่
4224 2882 488ตัวละ10
เออ
บาทมันลดจะบาท
เออ
ผมคิดบอก56เลย
โอ้ย
เฮ็ดไปโหลดก็บอกกินนะ
บ่อยากเว้าบักเท่ามึงอ่ะ
อืม
56มันจักมือจักปีอะปีที่แล้วก็56บ่แม่นติยาย
แม่น
อ่ะก็ยังไม่ซื้อกันเนาะ
ปวดหลังติ
อืม
มึงนี่ขาดกูบ่ได้เนาะกันเนาะ
อืม
มึงสิให้กูอยู่มอมแม่บ่ได้เลย
บ่มันหักนะเก่งมันนะ
ร้านเคยนี่ ร้านเคยของลูกชายกูนี่กูว่าลูกชายหลายกว่า อืม ไปขายคนนู้นน่ะ ซ้ำลูกชายเลย กูว่าเล่นเกมหลายใน TikTok อ่ะแม่นบ่
โอ้ย
มุโซนั่นล่ะ
เดี๋ยว
เล่นเกมหลายแล้วก็ปวด หลัง ปวดแขนคือบอกแม็กอ่ะ
เอาเขาไปเบิ่ง TikTok ข่อยเล่นเล่นเฮ็ดงาน
เล่นเกมเฮือเฮ็ดหยัง
เฮ็ดงานแต่เขาเอาแต่วิดีโอเฮ็ดงาน
บ่
อืม บางทีไอ้แม็กก็ว่ามันตั้งแต่กลางวันถึงตอนเช้านู่น ทำไลฟ์
นวดให้หลานชายเด้อนี่หลาน ชายคือลูกชายดอกนี้ก็ได้ แม่ไปอยู่เมืองไทย ยากยากจะแม่นนวดให้มันดีหลายมันเลยติดโพด <laughs> ไปนวดกับป้าวันพุ่น <laughs> ป้าวันตัวละนวดดี กันอยู่จังหวัดใดกันแม่อยู่จังหวัดใด
นะครับ
สารคามอำเภอหยังสารคาม
กันทรวิชัย
จันทนะจัน
กันทรวิชัย
กันทรัก กันทรักหรือกันทนะ
กันทละ
กันทระวิสัย มันไก่พ่วงพิสัยบ่
ออกไปทางกาฬสินธุ์
บ่ ว่าไอ้ไปเฮ็ดจังใดให้ปวดหลัง
เฮ็ดงาน
ไปล้มติ
บ่เฮ็ดงานหรอก เฮ็ดงานบริษัทเสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อพิเศษ
ปีนี้ได้กลับบ้านบ่
ไป
ป้าดสูคือใส่ทองเส้นใหญ่เห็นนี่มานวดนี่บ่ถอดออกขาดกูบ่รับผิดชอบนะ
ขาดแล้ว
ยายสุ ขาดนี่บ่รับผิดชอบได้ท้องวะ
ขาดแล้ว กินถึงขาดแล้ว
บ่ แล้วมันเฮ็ดจังไดต่อเอาติ
กูก็เขียนแต่ว่าคือบ่มา บ่ไปก็ยังเลยว่าบ่ไปเอ้า ก็ยังว่า
มันคือสิตื้อแท้ไปเล่นไพ่
บ้านี่
มันอุ้ยไปเล่นไพ่ ไปเล่นแถวใด
โอ้ยไกล80 90กิโลพุ่น
ไอ้ฮอลแลนด์น่ะบ่ ไปเล่นฮอลแลนด์ติยายไผ
มันบ่ถึงทางฮอลแลนด์มันไปอีกทางนึงอ่ะ
บ่แม่นอิงโกอินบ่อมเอียงก็เขาเอิ้นหยังก็
เพิ่นหยังก่อนนะ
อิงโก อิงโก อิงโกฮูลูบ่
อะไรวะ Groß Recken.
เอ
เด้อเออดีบก
เยอรมันเด้
เออเดบก
อืมเดบก Groß Recke.
โอโมเมนเล็กเกอร์
Recke.
เลค
อืม
เลคโอดาเลค
Recke.
เล็กเกอร์
Groß Recke.
ประมาณ100 กิโลอมกาแฟ
จากบ้านเจ้าประมาณ ลองเบิ่งที่น่ะ
ไอ้ปู้มันอยู่ไสมันจะสิมารับเจ้ามัน
11กิโล
มันถึงสิมาชวนเจ้าไอ้ปู้มันอยู่ไส
โอ้มันอยู่นั่นแล้ว
เอาไผสิพาเจ้าไปกับสันถ้าเจ้าไปเล่น
บ่กัน
เฮ้ย
บ่ว่าแม่บ่ไป
แม่บ่ไปแม่ยานโควิดโควิดหลาย
โควิดออกมาเพิ่งสิไปเล่นอีก